อาหนึ่งค่าคำนับน้องต่อพระครูผู้การุณโอบเอือและเจือจุนอนุสาทุกสิ่งสันยังบอทราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ที่แจงและแบ่งปันขายายอัดให้ชักเกนจิตมาด้วยเมตตาและการุณาบ่อเอียงเอ็นเหมือนท่านมากแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคงขาจัด เขาบ้านเท่าโมหาิตมือที่งุนงงกางขานะอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจคุณส่วนนี่ควรนับถือว่าเลิศหน้าแดนไตรควรนึกและตรึก กิตตน้อมนิยมชมตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะครับ